สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวค่ะ เป็นเมนูเส้นค่ะ พี่น้องจะพามาทำผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีกะหล่ำปลีค่ะ ถั่วงอกค่ะ แครอทหั่นนะคะ อย่าบ่ได้ขูดนะคะ อย่าหั่นเป็นเส้นเอาค่ะ กระเทียมสับ แล้วก็อกไก่หมักกับน้ำมันหอยแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีเส้นนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน เส้นบะหมี่แบบนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะพี่น้อง เราต้องเอาบะหมี่มาลวกในน้ำเดือดๆก่อนค่ะ คนๆแล้วเอาขึ้นเลยนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าลวกจนเปื่อยค่ะ เพราะว่าเหตุผลที่ต้องลวกค่ะ ก็คือมันมีน้ำมันนะคะพี่น้อง มันจะได้แบบแซ่บกว่าเก่าอะค่ะ คือบ่ให้มันเหม็นหืนนะคะ เอาง่ายๆนะคะ บางยี่ห้อบางอันก็สิเหม็นหืนน้ำมันที่เพิ่นเคลือบไว้นะคะ เฮาลวกออกน้ำหนึ่งค่ะ ค่อยสิกินแซ่บค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะลวกออกแบบนี้เลยค่ะ เห็นบ่คะ มันจะมีน้ำมันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวลวกเบิดเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเหลือก็เอาไปเฮ็ดเป็นบะหมี่แห้งค่ะ หลังจากลวกเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้อง อยากจะพามาผัดกันเลยค่ะ ลวกเส้นนะคะพี่น้อง หนึ่งเพื่อให้บ่มีกลิ่นน้ำมันนะคะ สองเพื่อให้เส้นมันคลายตัว มันจะสะดวกในการผัดนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ วิธีการผัดนี่ก็จะบ่คือไผเด้อค่ะพี่น้อง มักไผมักมันค่ะ ตามด้วยไก่ค่ะ รวนไก่ให้พอสุกค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่กะหล่ำปลีลงไปค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นกินกะหล่ำปลีแบบว่าแบบสุกเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นสิบ่กินแบบว่ากรอบๆนะคะ เพิ่นสิกินแบบสุกเลย ยายก็เลยต้องใส่ลงไปเลยค่ะ ขาตั้งกล้องเดี๋ยวอนาถาด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมีเงินก่อนสิซื้อใหม่ดอกจ้ะ เราจะผัดแบบว่าให้เพื่อนๆสามารถผัดกินตามได้นะคะ จะไม่ใส่เครื่องปรุงที่แบบว่าหายากนะคะพี่น้อง จะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันหอยอีหยังประมาณนี้ไปค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตผัดกะหล่ำปลีให้สุกก่อนค่ะ พอกะหล่ำปลีเริ่มสุกค่ะ ใส่เส้นลงไปเลย นี่ค่ะพี่น้อง กินหลายคนก็ใส่หลายเด้อค่ะ ของเย้านี่ห้าคน ประมาณนี้ หลังจากนั้นค่ะ คนให้เข้ากัน พอละค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ เพราะว่าแครอทสุกยากนะคะ แล้วก็คือเก่าค่ะ อยู่นี่เขาเจ้ากินแบบว่านุ่มๆ เละๆ นะคะ มีแต่ผู้เฒ่ากินกันนะคะพี่น้อง แล้วก็เยาก็จะปรุงค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว นี่ค่ะ เยาสิตวงใส่ถ้วยเอา ใส่ทัพพีเอาค่ะ มักไผมักมันนะคะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง แล้วก็น้ำมันหอยหน่อยนึงค่ะ อยู่ใส่น้ำมันหอย นิดนึงค่ะพี่น้อง มันสิเค็มนะคะ สำหรับผู้ใดบ่มักเค็มก็บ่ต้องใส่ ให้เน้นซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วผงปรุงรสก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวขออนุญาตใส่ผักค่ะ ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตชิมนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ นี่สังเกตเบิ่งเส้นเนี่ยสิบ่ให้เละเด้อค่ะพี่น้อง ซิมคำใหญ่เลย มันสิอิ่มค่ะพี่น้อง ซิมไปซิมมาก็อิ่มแล้วค่ะ อร่อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ผัดเส้นไปเรื่อยๆ ให้เส้นเฮาสุกดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่าเส้นเฮายังแข็งยังกระด้างอยู่นะคะพี่น้อง ผัดให้เส้นสุกดีๆ คักๆ ค่ะ นี่ค่ะ เยาสิบ่เติมน้ำเด้พี่น้อง เพราะว่าเยาบ่ต้องการให้เส้นมันเป็นลื่นๆ เปียกๆ นะคะ เพราะว่าต้องการให้มันแห้งๆ เราจะใส่สิ่งหนึ่งที่จะใส่ลงไปนิดนึงค่ะ คือซีอิ๊วดำ ประมาณนี้ค่ะ เยาจะทำสีซื่อๆ เด้อค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ สำหรับเพื่อนๆ ผู้ใดเนาะค่ะ ที่กินกะหล่ำปลีกรอบๆ หรือว่าแครอทกรอบๆ อย่าใส่คือเยาเด้อค่ะ ผัดเส้นให้สุกพอดีแล้วใส่ปุ๊บ คนๆๆ แล้วปิดไฟ มันสิแซ่บกรอบค่ะ แต่อันนี้เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินค่ะ จำเป็นต้องใส่ไปก่อน ผัดจนแนมบ่เห็นเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาผัดเส้นไปเรื่อยๆ จนเส้นสุกดี เดี๋ยวจะมาปิดท้ายด้วยถั่วงอกค่ะ เอาละค่ะ หลังจากเส้นสุกดีแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ถั่วงอกลงไป มักมากมักน้อยแล้วแต่เฮาค่ะ ส่วนถั่วงอกนี่คนๆ ก็ปิดไฟเลยค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดหมี่ฮกเกี้ยนใส่อกไก่เนาะค่ะพี่น้อง ง่ายๆ บ้านๆ นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ผัดหมี่ฮกเกี้ยนใส่ไก่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ นะคะ เมนูเส้นการปรุงบ่ยุ่งยากเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าการทำอาจจะขั้นตอนยุ่งยากแหน่นิดนึง คือเราต้องลวกเส้นก่อนแล้วค่อยเอามาผัดเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ลวกโดนเนาะค่ะ สำหรับเส้นนี้เฮาผู้ใดมักนะคะพี่น้อง เยาขยับไฟเกรงใจก่อน ผู้ใดมักเละกว่านี้ก็ลวกสักประมาณสัก 5 นาทีเนาะค่ะพี่น้อง แต่ของเยานี่คือคนให้มันแตกออกจากกันเนาะค่ะ ให้เส้นมันคืนโตออกจากกัน แล้วก็ให้มันบ่มีกลิ่นน้ำมันนะคะ ก็เอามาผัดค่ะ รสชาติของเยาก็จะออกหวานเค็มนะคะพี่น้อง นัวๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่เยาบ่ได้ใส่ชูรสนะคะ สิ่งที่ใส่ลงไปก็จะมีผงปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะพี่น้อง กินกับน้ำส้มสายชู น้ำส้มพริกดองอะนะคะพี่น้อง หรือจะใส่บักนาวก็ได้ แล้วแต่เฮาชอบนะคะ ส่วนกะหล่ำปลีกับแครอท ผู้ใดมักกรอบๆ ผัดตามใจเจ้าของเด้อ อย่าผัดคือเยาเด้อค่ะ เยานี่ทำให้ผู้เฒ่ากิน ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ให้คนอายุ 90 ปีกินเนาะค่ะพี่น้อง เยาจำเป็นต้องผัดให้มันนุ่มนะคะ แต่สำหรับผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วคือเฮาค่ะ ผัดเส้นผัดไก่เสร็จเรียบร้อย โปะลงไปเลยค่ะ กะหล่ำปลีแครอท แล้วปิดท้ายด้วยถั่วงอกนี่แหละค่ะ มันจะมีกรอบแซ่บน่ากินกว่านี้อีกนะคะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดให้ถูกปากคนกินเนาะค่ะ จะไม่เน้นความสวยงามปานใดนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้พามากินผัดบะหมี่ฮกเกี้ยนค่ะ แซ่บๆ ด้วยกันจ้า